<laughs> เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ตากปั่นผ้ามื้อคืนนี่พี่น้อง ปั่นผ้าแล้วก็จักกระดาษมาแต่ทางใด เต็มอยู่ดี แต่ว่ามันอยู่ข้างในเนาะบ่ได้อยู่ข้างนอก ข้างนอกก็บ่ค่อยกินปานใดค่ะ กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน กราบสวัสดีพี่น้องกับเช้าวันเสาร์นะคะเนาะ เช้าวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2565 เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะ ยายดาวก็บ่มีหยังมาเว้าให้ฟังดอกค่ะพี่น้อง บ่ได้มา อัปเดตอิหยังดอกค่ะ แต่คิดฮอดพี่น้องซื่อๆค่ะ คิดฮอดบ้านพร้อม คิดฮอดเมืองสกลนครค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เช้า 9 โมงเช้าค่ะพี่น้อง ยายดาวไปส่งกาแฟมาหว่างหนึ่งหั้น ส่งกาแฟมากินกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะ กาแฟแก้วบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพียงพี้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆอยู่ ใส่น้ำร้อนหลายโพด <laughs> ลืมว่าสิใส่น้ำร้อนจักครึ่งหนึ่งแล้วสิเติมน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ กำลังอุ่นกำลังพอดี แซ่บแซ่บแซ่บ พู้น อ่ะ เครื่องอิหยังก็ เครื่องโปรเซสเซอร์ของแอร์เป็นใจเนาะค่ะเนาะ ดับให้ยายดาวจักวางจักคราวแหน่ ยายดาวก็ลืมไป ก่อนหน้านั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ยายดาวลืมบอกพี่น้องว่าแอร์สองโตเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ แอร์ตัวนี้บ่เปิด คันเปิดมันทูหน้าออกมาบ่ได้เว้า แอร์ตัวนั้นดับเครื่องไปเองบาดนี้ ไคแหน่บ่มีเสียงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มา เว้ากันก็สิบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่น้อง ถอดหมวกเว้ากันเนาะ โอ้ย ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามายายดาวว่าสิออกไปหาซื้ออิหยังก่อ ไปซื้อนึ่งปลากับลวกผักมากิน แซ่บๆ ออกมาแล้วลืมเบิ่งฟ้าเบิ่งหมอกพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฟ้ามัวดินค่ะพี่น้อง ตอนนี้หัวก้าฝนหัวก็เงียบสงบลง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่ง สิเอาให้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วค่ะ ตารางนั่นก็แห้งหมดแล้ว เห็นบ่ค่ะ ตารางนั่นก็แห้งหมดแล้ว ตารางนั่นก็แห้ง มื้อนี้มาแปลกๆ บริษัทเพิ่นข้างล่างนะคะ เพิ่นมีการประชุมอิหยังก็บ่รู้ คนนั่งเต็มอยู่ค่ะ ประชุมลูกบ้านหรือหยังก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ ฝนเหียดแล้วเนาะพี่น้อง ฝนเหียด ฝนเหียด ภาษาไทย ภาษากลางก็คือฝนซาเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าฝนเหียด ยายดาวกะสิไปหาเลาะๆแหละๆข้างนอกได้ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน FC ที่น่ารักทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศนะคะ ยายดาวมาสวัสดีเป็นทางการอีกรอบค่ะ มื้อนี้อาจสิมาทักทายกับพี่น้องเร็วขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อาจสิทักทายพี่น้องเร็วขึ้นจักหน่อย เพราะว่า <laughs> คิดฮอดพี่น้องหลายหลายค่ะ ยายดาวอยากมีหมู่คุย อยากมีหมู่เว้าหมู่ถามเนาะค่ะเนาะ ยายดาวเมื่อยหลายค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ กินกาแฟไปเว้ากันไปเนาะค่ะเนาะ ก็คือหัวข้อละค่ะพี่น้อง เช้านี้ที่สกลนครเนาะค่ะเนาะ กับวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนอันวันที่ 20 นี่ออมสินเพิ่นสิออกเด้ค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าซุมื้อนี้ออมสินเพิ่นยังขายคือเก่าบ่ค่ะพี่น้องจ๋า คันผู้ใดรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกยายดาวแหน่เด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นยังขายคือเก่าบ่ออมสิน ยายดาวบ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ยายดาวฮู้จักตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วพุ้นค่ะ ออมสินน่ะ เพิ่นมีทุกวันที่ 20 เนาะค่ะเนาะ สำหรับหวย คอหวยเพิ่นก็สิมีวันที่ 1 16 20 เนาะค่ะเนาะ <laughs> ผู้เฒ่ากินกาแฟ เสียงโห่เสียงฮาก็ขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแล้วพี่น้อง บ่แม่นเด็กน้อยคือเก่า แต่กะสิพยายามบ่ลืมมารยาทนะคะ เป็นจั่งใดค่ะ ยายดาวเอาบรรยากาศสระบัวโรงแรมมาฝากค่ะพี่น้องจ้า ไปไสก็บ่มุมโรงแรมเนาะค่ะ โรงแรมเจริญโฮเทลเนาะค่ะ กลับมาหาเพิ่นคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า <coughs> พี่น้องจำได้บ่ค่ะว่า คลิปแรกที่ยายดาวถึงอุดร ที่ยายดาวใส่เสื้อกล้ามสีแดงกินส้มตำนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ้า คือพ่อใหญ่เลาอยากไปพักโรงแรมนี้เนาะค่ะเนาะ อยากไปพักโรงแรมนี้แล้วก็ โรงแรมนี้เข้าไปก็ โอ้ย ย่างไกลจากยูดีทาวน์หลาย ต้องนั่งสามล้อสกายแล็บไปประมาณ 7-8 นาทีนะคะ คันเราสิกลับมาโรงแรมเรามาบ่ได้ค่ะ คันเราบ่มีรถ ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าสะดวกอยู่ค่ะ มีรถไป แต่ว่าเวลาคุณสิไปกินอาหารอยู่ยูดีทาวน์ คุณต้องย่างเอาเท่านั้นค่ะพี่น้อง คุณต้องย่างหรือว่านั่งสามล้อตุ๊กๆไปเท่านั้นค่ะพี่น้องจ้า เมื่อยนำวนหาหม้องจอดรถยูดีทาวน์เป็น 4-5 รอบก็บ่ผ่าน เอาไปมาขับกลับโรงแรม บ่กินมันล่ะว่าซั่น ทั้งฝนตกพี่น้อง คลิปเสื้อแดงที่กินส้มตำพอดียายดาวเพิ่งเข้าโรงแรมเนาะค่ะเนาะ เช็คอินโรงแรมได้แล้วก็ไปหาซื้อส้มตำ ไปหาซื้อตำบักถั่วข้างโรงแรมขึ้นไปกินกันหิวเนาะค่ะ ขาดปลาร้าบ่ได้ยายดาวนะ นะคะ กะตกคะแลงมาก็พาพ่อใหญ่ไปกินอยู่ยูดีทาวน์เนาะค่ะเนาะ ไปให้เพิ่นไปเบิ่งบรรยากาศ คำว่าไปยูดีทาวน์บ่ม่วนแต่ฝรั่งเด้อพี่น้อง ม่วนฮอดยายดาวค่ะ โรงแรมเพิ่นใจดี โรงแรมหม้องที่แรกเพิ่นเอิ้นรถตุ๊กๆให้ค่ะ เพิ่นเอิ้นรถตุ๊กๆให้ พาฝรั่งเที่ยว มื้อนี้ก็ฝนฟ้าก็เซาตกแล้ว ยายดาวว่าจักหน่อยยายดาวสิออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ สิออกไปข้างนอก สิไปแวะตลาดจักหน่อย คาเทื่อตลาดบ่ทันวายเนาะค่ะเนาะ ไปหาเบิ่งผักเบิ่งหมี่เบิ่งกะหล่ำเบิ่งหยัง ยายดาวสิมาเฮ็ดสุกี้กินเนาะค่ะ เว้าก็เว้าเถาะพี่น้อง ไปอยู่ไสสิโรงแรมดีปานใดก็บ่มีความสุขเด้อ บัดทีนี้ ยายดาวมาถึงบ้านเมื่อวานนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยายดาวจะแม่นเมื่อยแฮง ยายดาวขับรถตั้งแต่สกลนคร จนฮอดอุดร ฮอดอุดรบ่พอวนรถหาโรงแรมอีก โดยที่บ่ฮู้จัก ยายดาวก็เป็นคนขับรถวนเองนะคะ ขับ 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 สุดท้ายมันหาโรงแรมบ่เจอ พ่อใหญ่ก็ได้ซอยขับแต่แค่ในอุดร วนหาโรงแรมแล้วยายดาวก็มาขึ้น GPS แล้วก็บอกให้พ่อใหญ่ไปเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นสิ ยายดาวขับตลอด ขับจนพ้อโรงแรมนะคะ บัดทีนี้ ขับจากโรงแรมไปต่อโรงแรมเจริญโฮเทล ยายดาวก็เป็นคนขับเอง ขับ พ่อใหญ่นั่งอย่างเดียวค่ะ เที่ยวนี้ บ่แม่นว่า พ่อใหญ่ลาวบ่มีประสิทธิภาพในการขับรถ คือพ่อใหญ่น่ะขับรถเก่งกว่ายายดาวอีกในอุดรนะคะ แต่ยายดาวอยากฝึกไปในโตว่า เกิดพ่อใหญ่ลาวอยากไปเที่ยวบัดเฒ่า เฮาก็สิได้คุ้นเส้นทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายดาวอยากมาแชร์นะคะ อยากมาแชร์ในด้านของยายดาวดอกค่ะ ยายดาวขับรถเป็นไหม ยายดาวมันนะคะเนาะ มันแฮง บ่มีปัญหาในการขับรถ ไปโรงแรมเจริญโฮเทลก็ไปพักอยู่หั้น 2 คืนนะคะ แล้วก็ 2 คืนคือมื้อวานเนี่ยเช็คเอาท์ค่ะพี่น้องจ๋า เช็คเอาท์ไปตลาดตะลี่มาแล้ว ก่อนเช็คเอาท์ก็ยังไปตลาดเด้ ไปตลาดเทศบาล กลับมาก็รอพ่อใหญ่กินอาหารเช้าแล้วก็แพ็คของเก็บของ ก็ไปฮับลูกชายอยู่โรงแรม ฮับลูกชายอยู่โรงแรมเสร็จ ตอนเที่ยง เที่ยงครึ่งออกเดินทางจากอุดรเข้าสู่กุมภวาเนาะค่ะเนาะ จากอุดรเข้าสู่กุมภวา เป็นระยะทาง 35 กิโลเนาะค่ะ ยายดาวบ่ฮู้เลยว่า 30 ปีที่จากบ้านไปอะ ถนนหนทางมันเป็นแนวใด ยายดาวบ่รู้เลย 30 ปีแรก ที่เดินทางไปกุมภวา แล้วก็เป็นการขับรถในเส้นทางที่จราจรยุ่งเหยิงแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็อุตส่าห์ดำน้ำไป ไปได้ โอ้ เส้นทางกุมภวานี่ รู้สึกว่าการขับรถยาก ยากกว่าทุกเที่ยว ทุกที่ที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าเส้นถนนอุดร ขอนแก่น รถหลายหลาย แล้วรถแล่น แล่นตะบั้นหันแหลก พี่น้อง รถแล่นตะบั้นหันแหลก แซงได้แซงซี้นะคะ แซงอย่างเดียว บ่แม่นยายดาวแซงเด้ ยายดาวบ่กล้าแซง มีแต่เขาเจ้าแซง ขับไปเรื่อยๆ ขับ 60 ธรรมดา บัดทีนี้มาเปรียบเทียบกับการไปนครพนม ยายดาวขับจากสกลนครไปนครพนม ขับจากนครพนมมาสกลนคร ผู้คนใช้รถใช้ถนนน่ารักมาก แล้วก็รถก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รถก็บ่ค่อยมี เป็นทิ้งช่วงห่างๆจั่งสิมีรถ ยายดาวเลยขับรถได้สะดวกสบาย จากแล่น 50 60 ยายดาวขึ้นเป็น 80 เนาะค่ะเนาะ เป็น 80 กะมื้อวานตื่นเต้นพอสมควร เมื่อยพร้อมนะคะพี่น้องจ้า แต่ยายดาวสิเบิ่งว่าคลิปยายดาวนี่มันยาวยัง พอสิได้คุยอิหยังให้พี่น้องฟังยังคะ โอ้ นี่ก็ 6 นาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ 6-7 นาทีไป บัดทีนี้ ไปอยู่ไสก็บ่คือบ้านเจ้าของ ถึงหม้องนี้มันสิเป็นห้องแคบๆสำหรับเฮา มันก็เกิดความอบอุ่นใจขึ้นมาอัตโนมัติพี่น้อง กะทันหันเลยพี่น้อง เข้าบ้านปั๊บ เปิดแอร์ปั๊บปั๊บปั๊บ ห้องน้อยๆนี่ ประมาณ 23 20 23 24 สแควร์เมตรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใด แอร์สองโตเปิดทวนๆขึ้น ยายดาวจัดของจัดของเตรียมโน่นเตรียมนั่น คือมื้อวานโชคดีหน่อย ก่อนมาถึงบ้านน่ะ ยายดาวก็ไปจอดรถอยู่ตลาด บขส. เนาะค่ะเนาะ ข้างบ้านนี่ ข้างโรบินสันไป ขับรถ 5 นาที จอดซื้อ ยายดาวได้ปลาเผา ปลาเผา ปลานิลแปะซะ บัดนี้ยายดาวก็ซื้อบักถั่วเนาะค่ะเนาะ ยายดาวซื้อบักถั่ว ซื้อเครื่องตำบักหุ่งมาต่อไปมื้อวาน <laughs> ยังขอหลออยู่ ยายดาวสิให้เบิ่งนะคะเด้อพี่น้อง โทษเด้อ โทษหลายๆ โอ๊ยๆ นี่ค่ะ เครื่องตำบักหุ่งยายดาว มื้อคืนนี่ ยายดาวล้างใส่ถาด ตำบักถั่ว ซื้อบักถั่วมา 10 บาทเนาะพี่น้อง อันนี้ผักกาดขาว ผักกาดขาวทางร้านแปะซะปลาเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โหระพา โหระพามา บัดนี้ก็ยายดาวว่าอยากออกไปซื้อผักนั่น ผักมันบ่มี ได้บักถั่วมาตำพี่น้อง บักถั่วกรอบกรอบหวานหวาน แล้วก็บักนาว บัดนี้ขอซื้ออันบักเขือนำพี่แม่ค้า 5 บาทพี่น้อง บักเขือ 5 บาท หลายหลาย โอ้ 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 ยายดาวปานได้ขึ้นสวรรค์ ยายดาวกินข้าวอยู่ผู้เดียวเมื่อคืนเนี่ย ปลาเผา มีขนมจีนมาพร้อมหน่อยหนึ่ง ยายดาวบ่กินหลาย แล้วก็ตำบักถั่ว ยายดาวกินปลาเป็นข้าวเนาะค่ะ เมื่อคืนเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง แซ่บคักแซ่บแน่ ไปอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเจ้าของ มาฮอดมื้อวานยายดาวกะบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้า แล่นเปิดเครื่องซักผ้า จึกจักจึกจัก ซักผ้าเนาะค่ะเนาะ ซักผ้าซักแพร ปั่นผ้าไว้ แล้วก็เก็บของออกจากกระโปงกระเป๋าเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็หาแนวอยู่แนวกินให้พ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ ที่แรกพ่อใหญ่ว่า สิออกไปกินข้าวโรบินสัน 6 โมงแลงบัดค่ำเข้าค่ำเข้า ก็ไปบ่ได้ก็ได้เอากับข้าวเก่าในช่องแข็งให้พ่อใหญ่ยายดาวซื้อไก่ อบน่องไก่จากบิ๊กซีมาให้พ่อใหญ่แช่แข็งไว้3 กิโล ก็ได้เอามาอบมาอุ่นให้เพิ่นกินนะคะเพิ่นก็แล้วเมื่อคืนกินไผกินมัน เมียกินต่างหากผัวกินต่างหากเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้กะมาส่งข่าวพี่น้อง ว่ายายดาวถึงสกลนครแล้วค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยสว่างสว่างหลายต่อไปนี่ คือสิบ่ไปอีกแล้วล่ะอุดร คุยกันแล้วเมื่อคืนนี่ เข็ดแล้วบ่ไป พาพ่อใหญ่ไปให้มันสุดๆซื่อๆพี่น้อง พาเลาไปให้มันสุดๆซื่อๆว่า ความเบื่อของเลาสิเกิดยัง แต่ความเบื่อเกิดขึ้นแต่อยู่พู้นล่ะพี่น้อง ไปฮอดเลาก็บ่ไปไสเลาก็นั่งอยู่แต่ในห้อง ยายดาวเลยมาคิดว่า เอ๊ะ สิมาไปเฮ็ดหยัง สู้ดี อยู่บ้านดีกว่าอยู่สกลนครดีกว่ามีหยังก็หากินเมาะๆแมะๆแล้วก็ไปเที่ยวสวนแม่ลูกสระพังทองก็ได้พาเลาไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ยายดาวว่าสิเปลี่ยนแผนไปตรงนั้น สำหรับอุดรธานีนี่ก็ ฝรั่งผู้อื่นเพิ่นอาจสิมีหม้องเที่ยวหลายแต่ว่าพ่อใหญ่ข้อยเลาบ่คือผู้อื่น เลาบ่ไปไสง่ายๆเลาร้อนเลาอยู่แต่ในบ้าน ยายดาวเลยว่าจักสิไปเฮ็ดอิหยัง ไปกะเปลืองเงินเปลืองทอง ก็มีหม้องเดียวคือยูดีทาวน์เท่านั้น ที่เป็นความหวังของฝรั่งพ่อใหญ่ ถามเลาแล้วค่ะ ยูดีทาวน์เท่านั้นที่เลาอยากไป ต่อไป ยายดาวบอกว่า ต่อไปบ่ต้องไปอีกเนาะ กะ ที่แรกยายดาวก็ตัดไปว่าเฮาสิบ่เข้าอุดรอีกแล้วจั่งซี้นะ แต่บัดนี้ก็นึกขึ้นได้เนาะคาเทื่อเลายังมีแนวห่วงยายดาวก็เลยว่า จะสั่นปีหนึ่งเฮาไปเทื่อหนึ่งเนาะพ่อใหญ่อุดร หรือว่า6 เดือนเทื่อหนึ่ง จั่งซั้นก็ได้พ่อใหญ่เลาว่าเนาะค่ะ เพราะว่า จุดหมายหลักของเลาคือเลาบอกว่าเลาอยากไปแค่ ยูดีทาวน์แค่นั้นค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ายูดีทาวน์มัน เฮ็ดให้ฝรั่งมันม่วนมันเพลิดเพลินได้ นั่นล่ะค่ะยูดีทาวน์สรุปแล้ว ตามที่ยายดาวเป็นคน survey ไปทั่วทุกที่เนาะค่ะที่เห็นในคลิป ยูดีทาวน์คือหัวใจหลักนักท่องเที่ยว ต่างชาติที่อยากมาพวกฝรั่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็เล่ามาหลายแล้วค่ะพี่น้องจ๋า หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ลองเอาไปคิด เอาไปคอมเมนต์นะคะเด้อพี่น้อง ว่าหรือว่ายายดาวไปเที่ยวสถานที่ต่างๆบ่ทันครบ แต่ยายดาวไปหมดแล้วค่ะ เอารูปภาพการท่องเที่ยวมาซี้พ่อใหญ่เบิ่ง ลาวก็บ่ไปพี่น้องจ๋า ไปนครพนมลาวก็แฮ่งบ่ไปไส แต่ลาวมักน้ำโขง ลาวไปแค่น้ำโขงแค่นั้น ย่างเบิ่งน้ำโขงแค่นั้นแล้วก็จบ อยู่ดีทาวน์คือหม่องไปเที่ยวอุดรของลาวค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับ FC เที่ยวนี้ยายดาวกะกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC อุดรหลายๆค่ะ แล้วก็ FC ทั่วประเทศนะคะเนาะ ที่ติดตามยายดาวมา จั่งใดกะยายดาวสิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายดาวสิออกไปข้างนอกกะบ่แน่ กะสิไปคุยกับพี่น้องอยู่ข้างนอกอีกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ